I've been back in the way, I don't care what they say, yeah. I've been drained, yeah, running to pain, but yeah, I guess it's part of the game, so I press the button and I play, cause I am.
โอเคครับพวกกับผมบูมไงสายดัน วันนี้เรามีโปรเจกต์อีกแล้ว เราจะไป อู่ช่างแบนหลังเขา วันนี้เราก็มากันมืดสักนิดนึงนะ เราไปดูกันว่าช่างแบนจะทำอะไรกับไอ้เลสซี่น้อยคันนี้โอ้มาสภาพแบบเปื่อยๆกันเลยนะ ดูดิไม่มีอะไรเลยพอดีมีโปรเจกต์ทำสีก็เลยมาสภาพอย่างเงี้ยแหละโปรเจกต์ไม่ใหญ่มากหรอกอาจจะเป็นข้าง open อย่างเงี้ยสเต็ปวันนี้เดี๋ยวจะทำคลิปบอกอีกทีนะแต่วันนี้ไม่รู้เห็นช่วงนี้ช่างแบนส่งรถเยอะมากนะหกสิบชักห้า สอง สามคันอะแล้วก็ห้าหกอีกแล้วก็เยอะเยอะแต่ผมไม่ได้ไปถ่ายเลยพอดีผมยังไม่ว่างนะเสียดายมากพลาดมากเลยอะอยากมาถ่ายให้ดูเหมือนกันนะไม่ค่อยว่างเลยโอ้โหสถานการณ์โควิดด้วยเหนื่อยไปไหนมาไหนก็พกผ้าปิดปากเจลล้างมือออกไปด้วยนะครับไม่มีใครช่วยเราได้นอกจากตัวเราเองนะครับลองเล่นดูหน่อยไม่ได้อัดนานละอัดหน่อยโอ้โหก็ยังโอเคอยู่นะโหสภาพเปื่อยๆโตโต้ลมเลยก็ถือว่าแรงใช้ได้แต่วิ่งไม่ถึงร้อยทีอ่ะวิ่งขึ้นเนินนะนั่งขี่นะก็ถือว่าเร็วความเร็วโอเคอยู่นะความเร็วใช้ได้ โอเคเลี้ยวขวาเข้าพระตำหนัก โอเคถึงแล้วอู่ช่างแบน